ใช่ไหม เสงี่ยมพงษ์ใช่ไหม เรามีหมายจับของศาลอาญานะ ข้อหาอะไรนะร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์พนันออนไลน์นะโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันฟอกเงินนะ เป็นเรานะนะ อันนี้เลยเซ็นชื่อนี่เลย
นะ ลงวันที่สามเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายถึงอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ ด้วยนายธิติสรรค์เสงี่ยมพงศ์ ซึ่งมีตำหนิรูปพันตามที่แนบมานี้ ต้องหากระทำความผิดฐาน ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันเอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บพนันออนไลน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกัน ฟอกเงิน น้องชื่อนายธิติสรรค์เสงี่ยมพงษ์ไหม เป็นบุคคลตามหมายจับนะ เคยโดนจับไหม เคยโดนจับนะยืนยันว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ จับนี้นะ ตามบันทึกจับกุมของตม.จังหวัดสระแก้ว จุดผ่านแดนบ้านคลองลึกจะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบ เจ้าพนักงานผู้จับได้แจ้งสิทธิ์ให้ผู้ถูกจับทราบว่า ผู้ถูกจับมีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีก็ได้ ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความ หรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วย ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ได้แจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ผู้ถูกจับไว้วางใจทราบถึงการถูกจับกุมครั้งนี้ เราทราบสิทธิ์ของเราแล้วนะ เจ้าหน้าที่ได้ มอบบันทึกจับกุมให้เราไว้หนึ่งฉบับ นะ
นะ
เราถ่ายถ่ายมาทางนี้หน่อยเนี่ยกล้องมุมกล้อง
ครับผม